วันนี้เราก็จะไปทานอาหารญี่ปุ่นกันนะคะ ซึ่งเราก็มาถึงแล้วค่ะ แล้วก็ที่นี่ก็คือยาโยอิเองจ้า อันดับแรกเราก็ออเดอร์น้ำก่อนนะคะ น้ำคนละแก้วค่ะ ก็แก้วละ 40 บาทเองจ้า หลังจากที่เราออเดอร์น้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ได้น้ำมาคนละแก้วก่อน แล้วก่อนจากนั้นนะ เราก็เสิร์ฟน้ำเลยจ้า เสิร์ฟน้ำใสๆ น้ำหวานๆค่ะ น้ำอร่อย น้ำใส น้ำเปล่าที่บริสุทธิ์จ้า อร่อยมากๆ เราออเดอร์อาหารมา อันนี้ก็จะเป็นข้าวหน้ายาโยอิอะไรสักอย่างหนึ่งเลยค่ะ เป็นหมูอะไรสักอย่างจำไม่ได้ค่ะ เป็นอาหารญี่ปุ่นเนาะ เราก็สั่งมากันคนละหนึ่งเซตจ้า อันนี้ก็เป็นของไอ้อ้วนนะ ไอ้อ้วนก็จะอันเนี้ย ส่วนอันนี้ก็เป็นของป้าฝนเองจ้า ป้าฝนก็จะกินดูด้งนะคะ ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวค่ะ อันนี้ของโปรดมากๆเลย ชอบมากเลยค่ะ อันนี้ตั้งใจมากินอันนี้เลย เป็นเมนูดูด้งก็คือก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่นี่แหละค่ะ แต่ว่าชอบชอบชอบเพราะว่ามันอร่อยดีค่ะ อันนี้เราก็เริ่มทยอยได้ออเดอร์กันทุกคนแล้วนะคะ คนแรกก็จะน้องนิวได้ออเดอร์ก่อนเพื่อนเลยนะคะ ดูหน้าตาเขากินอร่อยไหมครับ ก็งั้นๆแหละนะ โอเค น้ำซุปหอมๆค่ะ แล้วก็ตามด้วยไก่ทอดค่ะ อันนี้เป็นออเดอร์ เป็นของกินเล่นค่ะ น้องสองเป็นคนออเดอร์มาเนาะ น้องสองเป็นคนออเดอร์มา แล้วก็น้องนิวก็ได้กินก่อนเพื่อนเลยจ้ะ จากนั้นก็จะเป็นข้าวปลาซาบะของเรานะคะ ก็จะเอียงซ้ายเอียงขวากับพี่พนักงานเขา ก็คือมองไม่ถูกว่าของจะไปทางไหนจ้า แล้วก็อันนี้ก็เป็นเซตนี้เซตใหญ่เลยจ้า หอมหอม อร่อยอร่อย อาหารญี่ปุ่นปลาซาบะ แล้วก็จะมีสลัดของเขาเป็น gift set เนาะ ก็จะมีสลัด แล้วก็จะมีอะไรนะ กิมจิเหรอ แล้วก็น้ำซุป แล้วก็ข้าวหอมญี่ปุ่นนะ จากนั้นก็จะเป็นข้าวหน้าราดหน้าแกงกะหรี่ค่ะ อันนี้ก็คือเขาชอบมากเลยนะคะ ตอนเด็กๆเขาชอบดูการ์ตูน แล้วก็พอโตมาเขาจำมาจากการ์ตูน เขาเข้าไปเขาสั่งออเดอร์ไม่เป็นค่ะ เขาก็เลยจำมาจากเด็กๆค่ะ ว่าตอนเด็กๆเขาชอบดูการ์ตูนชินจังประมาณเนี้ย ว่าตอนชินจังมันชอบสั่งข้าวหน้าราดแกงกะหรี่ประมาณเนี้ยค่ะ เขาก็เลยออเดอร์มา พอเขาออเดอร์มาแล้ว โอ้โห แม่ไม่น่าสั่งเลยว่างั้น แต่เขาก็พยายามกินนะคะ แต่เขาก็พยายามกินค่ะ พอหลังจากนั้นออเดอร์อันนี้กุ้งราดซอสมะขาม ก็จะเป็น gift set อร่อยมากเลยค่ะ กุ้งเมนูจานนี้อร่อยมากเลย กุ้งทอดแล้วก็ราดซอสมะขาม แล้วก็จะมีสลัด แล้วก็มีอะไรเป็น gift set ประมาณนี้ค่ะ เราก็กินคนละหนึ่งเซตเนาะ แล้วก็น้ำคนละหนึ่งแก้ว แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะได้ไปส่งสองตัวแสบกลับบ้านที่อุดรจ้า อันนี้เราก็ทานข้าวก่อนที่จะไปขึ้นรถจ้า จากที่เราได้ออเดอร์กันเรียบร้อยนะคะ เราก็กินกันเลยค่ะ เพราะว่าเราหิวมากเลย อร่อยไหมคะ อร่อยค่ะ น่าจะเป็นครั้งแรกค่ะ ที่เด็กๆได้มาทานอาหารญี่ปุ่นค่ะ อันนี้คุณแม่ก็จะทานดูด้งให้ดูนะคะ ว่าดูด้งที่เราสั่งมามีความเหนียวมีความอร่อยขนาดไหนดูสิคะ โอ้โห เส้นเหนียวเหนียวหนุบหนุบน้ำซุปก็หอมอร่อยมากค่ะ แล้วก็ชอบทานอันนี้ค่ะอุ้ยอร่อยมากๆ ดูเส้นดิหนึบหนึบละลายในปาก โอ้โห ฟินเวอร์เลยค่ะ แซบแซบอีหลีเลยจ้ะแซบอีหลีบ่แมนแสดงเราเลยจ้ะอันนี้แซบอีหลีมักมักส่วนตัวที่จริงนะก็เราก็อยากกินแค่ดูด้งแค่ถ้วยเดียวแหละแต่ว่าน้องๆเขาก็เลยได้มาทานด้วยลูกๆก็เลยได้มาทานด้วยที่จริงก็อยากกินแค่ก๋วยเตี๋ยวถ้วยเดียวค่ะ อันนี้ก็เป็นออเดอร์เป็นเมนูที่เราสั่งมาแต่ละคนนะคะก็เป็น gift set ค่ะ กินอาหารญี่ปุ่นคนละ gift set จ้าจากที่เรากินข้าวเสร็จแล้วเราก็จะไปท่ารถคิวรถบขส407 นะคะ เราก็จะกลับอุดรธานีจ้าอันนี้เราก็จะเปิดผ้าอบขึ้นมาโอ้โหน้ำซุปสาหร่าย หอมอร่อยจ้า กินข้าวเสร็จแล้วก็ซดด้วยน้ำซุป ซึ่งเป็นสไตล์ของญี่ปุ่นเนาะตามด้วยสลัดแล้วก็จะมีกิมจิ มีผักดองมีอะไรเป็น gift set เข้าเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นดูด้งที่เราทาน เราทานเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเช็คบิลออกไปเลยจ้า เช็คบิล by โบบี้ค่ะ